สวัสดีค่ะ สวัสดีอ้ายน้องลูกหลานสุผู้สุคนทางบ้านเฮาเนาะ สุทางหั้นแหละ แม่ใหญ่ดีพามาขั่วบักเผ็ด ขั่วบักเผ็ด ขั่ว ข้าวคั่ว ขั่วแล้วแล้ว ขั่วไว้ถ้าใส่ลาบ ลาบไก่ ลาบหมูหั้นแหละ เฮ็ดกินคือบ้านเฮานี่ล่ะ ขั่วไว้ มันแหมอ้อยๆ จักหน่อยก่อน ก็สิปั่น ในครัว กระปุกบักเผ็ด กระปุกข้าวคั่ว อันนี้หมาเข้าไว้ หมาเข้าไว้สิไว้เทื่อหนึ่ง กินกับลาบหมู ไปซื้อผักอันนี้มา ผักหอมอันนี้มา ต้นหนึ่ง กินกับแซ่บๆ ไหม้ซะเนาะติ ขั่วไฟอ่อนๆ แม่ใหญ่ดีใส่อันใบบักขี้หูดยามเด้ ขั่วข้าวคั่ว ขั่วข้าวไหม้คือกัน ยามเฮาใส่ลาบแล้วเฮ็ดแจ่วมันหอมอะนะ หอมข้าวคั่ว โอ้ หอมอันนี้ ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน พอแล้ว อันมันหอมข้าวคั่วคือกันค่ะ มีอันใบขี้หูดนำ มันหอมตั๊ว ใบบักขี้หูดบ้านเฮา เย็นแล้วจั่งสิปั่น สิออกไปปั่นข้างนอกในสวนพู้นล่ะ แม่ใหญ่ดีมือปุ่ม ขั่วบักพริก ขั่วบักเผ็ด แล้วก็ใส่ลาบเก่าหั่นล่ะ อุ่นจักหน่อย จั่งสิเอาไปปั่น แดดคักมื้อนี้ แดดอะลีอะลออยู่ ฮ้อน ฮ้อนคือบ้านเฮานี่ เฉพาะมื้อนี้เด้ ซุมื้อหั้นว่าแดดก็ยังหนาวอยู่ มื้อนี้ฮ้อนอยู่ เดี๋ยวออกมาปั่นข้างนอก เหม็นทั่วเฮือนแหละเนาะ บักเผ็ดข้าวคั่วนี่ แดดหรือบ่แดดก็เบิ่ง แม่ใหญ่ดีเอาอันหัวสิงไคกับอันข่ามาแต่บ้านเฮาก็มาตากแดดอีก มันแดดคักหั้นนะ ก็เลยตากแดดอีก นอนเล่นอยู่ฮ่มพู้นเลย แม่ใหญ่ดีพู้นเลย มันฮ่ม ฮ่มอันต้นไม้อยู่สวนมาก็เลยนอนเล่น ก็เลยลุกมาอัน พู้นบ้านเขาเจ้า ลุกมาอันขั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วเบิด ขั่วเบิด เสียมาปั่นพี้ล่ะ เสียมาปั่นอยู่นอกพี้ บรรยากาศในครัว กับห้องกินข้าว โอเคเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อ้ายน้องก็ได้ ที่เข้ามาเบิ่งแม่ใหญ่ดี ผ่านบ่ผ่านแม่ใหญ่ดีเฮ็ดไปซั้นละ ตามภาษาผู้เฒ่าแล้วเนาะ เฮ็ดไป เฮ็ดเวียกเฮือนนำ เฮ็ดไปนำนี่ล่ะ โอเคเนาะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่จั่งเห็นหน้าแม่ใหญ่ดี งวดนี้บ่เห็นหน้า ขากล้องหลุด บ่ได้ตั้ง โอเคเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ